ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ในกลุ่ม SONAR and Karaoke ครับ วันนี้ผมได้ทำการทดลองบันทึกเสียง ผ่าน Sonar โดยการตั้งค่า เป็น ASIO สี่ All นะครับผม โดยโปรเจกต์ที่ นำมาทดสอบก็คือ ได้รับความอนุเคราะห์จากอาจารย์ไพรวันกล่อมจิตนะครับ ได้โปรเจกต์ของท่านมา ไพรวันมิวสิกหก track นะครับ คุณภาพครับแก้ว และผมก็ได้เพิ่ม track ใหม่เข้าไปหนึ่ง track นะครับ แล้วก็ได้ใส่เอฟเฟกต์ใหม่เข้าไป นะครับผม ลองมาฟังดูว่า เสียงออกมา จะเป็นยังไงบ้างนะครับผม โดยการทดสอบ อร้องเพลงของคุณ เพชรสหรัฐสหเจริญ นะครับฆ่ากันให้ตายอ้ายก็ยังฮักอลองรับฟังได้เลยนะครับผม ทนกับคำว่ารอ น้องลาบ่เคยสนใจ อ้ายเฮ็ดดีปานใด หัวใจบ่ยอมรับฟัง หมดความหวัง หัวใจเจ้ามีคนอื่น ฝืนทนรอต่อไป เพราะใจอ้ายยังฮักเธอ ถ้าให้ตายอ้ายยังอยากเจอ เพราะเธอคือลมหายใจ บทสุดท้าย ถึงตายอ้ายก็ยังรอ เฮ็ด จังได้ ย้อนหัวใจ น้องมีหลายคนไม่ปอ สู้อยู่เด้อ ฝากบอกกับน้อง อยากเป็นเจ้าของ ต้องตายตัวอ้ายก็รอ ฆ่ากันให้ตายอ้ายก็บ่เศร้าหัก เป็นแค่คนรู้จัก บ่ได้เป็นคนรู้ใจ นี่คือความจริง ที่น้องต้องการฝากไว้ คำว่าคนรู้ใจ ถึงตายอ้ายบ่มีทาง บ่เป็นหยัง อ้ายบ่ถือคำเว้าของน้อง คำว่าฮักเขาสองน้องบอกบ่มีหนทาง สู่แบบอ้างว้าง ไร้หนทางอ้ายก็สิเบื่อ ยอมรับว่ามีแต่ใจ เกินร้อยที่คอยน้องนาง เมื่อใดที่เขาเหินห่างไอ้คนห่างห่างยังสแตนบาย บอกจากใจ แม้ตายอ้ายยังหาเธอ อยู่เฮาไกลกันห่าง อ้ายเหมือนทางดินแดงน้องเปรียบเหมือนดังทางด่วน อดเอาเด้อ ปลอบใจพ่อมวล ย่านหัวใจสู้ ดวงตาพากันห้องไห้ ฆ่ากันให้ตายอ้ายก็บ่เศร้าหัก เป็นแค่คนรู้จัก บ่ได้เป็นคนรู้ใจ นี่คือความจริง ที่น้องต้องการฝากไว้ คำว่าคนรู้ใจ ถึงตายอ้ายบ่มีทาง